สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับผมครับคลิปนี้พบพ่อกันที่เก่านะครับน้องเมื่อนี้เราอยู่กันที่ บ้านโดนนะครับพี่น้องครับผมครับอยู่ที่เอ่อ เมืองปากสั้นนะครับผมครับแขวงบุรีคำไซนะครับผมครับผมเมื่อนี้พบพ่อกันนะครับผมครับหลังจากที่ บ่ได้พบพ่อกันหลายเมื่อหลายเว้นนะครับผมครับเมื่อนี้ขออนุญาตนะครับผมครับไลฟ์สดนะครับผมครับทักทายพี่น้องนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ต่างประเทศพี่น้องครับผมครับบ่ทันได้เมืองไทยนะครับผมครับก็เลย สัญญาณบ่ดีแล้วนี่ เออสัญญาณไม่ดีตัวนี้แถวนี้ไหม แถวนี้สัญญาณไทยใช้ได้ใช้ได้บ่ครับ ได้บ่ บ่ คำเน็ตไทยได้บ่ อืม โอเคสวัสดีครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีนะครับผมครับผมมื้อนี้พบพ่อกันมื้อนี้นะครับผมครับอยู่ที่บ้านโดนนะครับผมครับ ฟังอ่าสปปลาวพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ หลังจากที่ไม่ได้พบพ่อกันหลายมื้อนะครับผมครับอ่าต้องขอโทษขออภัยนะครับผมครับมื้อนี้ เอ่อเฮามาต่างประเทศนะครับมาหลายมื้อนะครับผมครับมาหลายมื้อหลายเว้นนะครับผมครับก็เลยเอ็นพี่น้องนะครับผมครับ พี่น้องคิดถึงกันนะครับบ่ได้ลงคลิปต้องขอโทษขออภัยนะครับมื้ออื่นนะครับผมครับเราจะมีโปรแกรมกลับนะครับผมครับ กลับไปเมืองไทยนะครับเนาะ เพราะว่าผมได้เดินทางนะครับครับมาที่เอ่อ เอ่อ ปากสั้นนะครับครับแขวงบุรีคำไซนะครับครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับพี่น้องครับก็จะได้เมื่อมื้ออื่นนะครับครับเลิกเมื่อมื้ออื่นนะครับครับมื้อนี้ก็เลยเป็นการมาทักทายไล่สดนะครับพี่น้องครับมาอ่า อ่าแจ้งข่าวนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่บ่เห็นหน้าเพราะเราไปทางไหนมาทางไหนเนาะช่วงนี้บ่ค่อยลงคลิปนะครับผมครับเพราะว่าช่วงนี้เขาอยู่ต่างประเทศพี่น้องครับครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะครับขออนุญาตทักทายไล่สดกันนะครับเนาะ มื้อนี้กับภาพบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับผมครับมื้อนี้อยู่ที่ริมโขงนะครับผมครับมื้อนี้พาพี่พี่น้องมา ล่องเรือหาปลาพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งนะครับผมครับปลาที่พี่น้องอ่าทางฝั่งลาวของเรานะครับผมครับเพิ่นได้มาไหลไหลไหลมองบ่พี่น้องครับเพิ่นเอิ้นว่าไหลมองนะครับครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับผมปลาผมครับสู้ๆพี่น้องครับปลาน้ำโขงพี่น้องครับพุ่นนะ มึงนะพี่น้องครับ ผู้หมานผู้หมานนะครับพี่น้องครับผู้เพิ่นหมานก็ได้พี่น้องครับผมเนี่ย อ่าสวัสดีพี่โก้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีอ่า สวัสดีพี่ออกไปหานะครับครับ คนกินเที่ยวนะครับผม หมานบ่ครับหมานบ่ โอ้ป่าซีหาโตพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับผม อืม
เรียกว่ายังเมาอยู่หัวหน้านี่
โอ้ย <laughs>
เป็นกินเหล้าของเจ้าเนาะ
อันนี้ปลาอย่างนี้ครับปลาสิปลาปลา
ไปเก่ง
ปลาอีเก้งบ่
โอ้นี่ปลาใหญ่นะ
อืม โอ้ อันนี้ปลายังปลาตะเพียนบ่เนี่ย โอ้ตะเพียนใหญ่พี่น้องครับตะเพียนน้ำโขง โอ
ป้าป้าป้าคำ
้ ปลาปากบ่
ป้าคำ
โอ้ปลาปากคำเพิ่นว่าพี่น้องครับ
อืม
อืมเบิ่งพี่น้องครับนี่ อันนี้เพิ่นจะ ไปไหลมองมานะครับครับนี่สดๆพี่น้องครับโอ้หมานตัวนี้พี่น้องครับพุ่นน่ะ เต็มเต็มเต็มกระชังเลย <laughs> เป็นรอบได้รอบบ่ได้เนาะครับเนาะ อืมแต่ก็พอได้กินเพิ่นเนาะพี่น้องครับผมครับ ป่าน้ำโขงพี่น้อง
ตัวยังโตปีหนึ่งห้าตัว
บ่พ่อถามแน่พ่อถายังอยู่บ้านนะครับผมครับอยู่ที่สารคามนะครับผมเมื่อนี้ผม อ่ามาตั้งแต่รู้สึกว่ามาตั้งแต่วันพฤหัสนะครับผมครับมาวันศุกร์วันพฤหัสนึงเนาะ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปแจ้งข่าวพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย เบิ่งนะครับพี่น้องครับผมผู้เพิ่นมาเพิ่นก็จะมาดังฟืนดังไฟนะครับเอ็ด ยูเอกินพี่น้องครับผมมากินข้าวปิ้งปลาพี่น้องครับผม ก็อาจจะติดตามทางคลิปวิดีโออีกทีนึงพี่น้องครับผมครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับผมครับทางฝั่งลาวเฮาหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าเป็นการมานี่แหละพี่น้องครับผมมาสัมผัสบรรยากาศแบบ บ้านๆตั้งแต่สมัยเก่าพี่น้องครับ พี่น้องเลย บรรยากาศของเขาปลาพี่น้องครับเมื่อนี้อยู่ที่ ฝั่งลาวพี่น้องครับจากติดตามนักคลิปวิดีโอกันนะพี่น้องสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมครับที่อยากจะเบิ่งคลิปนะครับผมครับทาง อ่าเมืองลาวเฮานะครับผมครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นการไล่ไล่ม่วงเนี่ยไล่เป็นรอบนะครับผมครับไล่เป็นรอบเป็น เป็นเที่ยวไปนะครับผม <laughs> นะพี่น้อง บรรยากาศดีครับผมครับแมนครับผมหายไปโดนมาเต้นแมนครับต้องขอโทษขออภัยมาเที่ยวอ่าเมืองลาวตั้งแต่วันศุกร์นะผมขามด่านมาเนาะครับเนาะ เมื่ออื่นนักสิกลับพี่น้องครับกลับมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วพี่น้องครับครับทางเมืองลาวนะครับมาเอาบุญพี่น้องครับบุญเป็นบุญประเภทนี้เอ่อบุญพระเวทพี่น้องครับครับก็มีพี่มีน้องทั้งพี่น้ำพี่น้องครับครับก็มาหาอยู่หากินแบบ เอ่อทางเมืองลาวเฮาเนาะครับเนาะอย่างที่ตามคลิปวิดีโอพี่น้องครับครับประเพณีความสนุกสนานนะครับผมครับ การอยู่การกินและวัฒนธรรมต่างๆพี่น้องครับครับทางเมืองลาวเฮานะครับที่หาชมบ่ได้นะครับครับจากเมืองไทยนะมึงเนาะก็เลย มาทางพี่พี่น้องครับพอดีเฮาโชคดีนะครับครับมีพี่มีน้องอยู่พี่นะครับครับผม มีพี่มีน้องอยู่พี่ก็เลยได้มานะครับพี่น้องครับ อันนี้เดี๋ยวถ่าจักหน่อยนะครับผมครับเมื่อนี้ก็ถ่าจักหน่อยนะครับผมครับเดี๋ยวเฮาที่ไปไหลมองน้ำกันนะพี่เนาะ <laughs> เอา คือฮอดบึงกาฬครับ <laughs> <laughs> มาฮอดบึงกาฬตั้งแต่วัน วันพฤหัสวันอ่าวันศุกร์นะครับเนาะมาฮอดบึงกาฬวันศุกร์แล้วครับผมก็ได้ข้ามด่านนะครับ อยู่ที่อ่าบึงกาฬเฮานะครับขับมาปากสั้นนะครับผมครับ ปากสั้นแล้วก็มาหาพี่น้องนะครับผมครับ ผมเป็น เป็นพ่อฮักนะครับผมครับ อยู่ทางเมืองลาวนะเนาะ มีโอกาสนะครับผมครับมาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องครับผมครับจากทับเบื้องในคลิปวิดีโอนะครับเนาะ
เย็นเล่าให้เพิ่นนำ
อ่ะ <laughs> เอาโอ้เอาแล้วไอ้ <laughs> โอ้ของแท้พี่น้องครับผม
นำกันครับนำกัน
เออเพิ่นว่ามาทางนี้ต้องกินเหล้านี่นะครับเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยบ่ครับพี่ตัวนี้
นี่แหละของของแท้เลยนี่ผ่านโรงงาน
โอ้ โอ้ของของของแท้เลยบ่
แม่น
เบิ่งพี่น้องครับมาทางนี้ต้องกินแบบนี้นะเพิ่นว่าพี่น้อง อือหือ
เราขาวเราคนจริงใจไอ้
อือหือ มาตรฐานพี่น้องเอ้ย มาลาวต้องได้กินเหล้าแบบคนลาวพี่น้องครับ เหล้าขาวเหล้าโคตรจริงใจเหล้าแบบคนลาวพี่น้องครับผมครับ มาเมืองลาวนะครับผมครับบ่ผิดหวังพี่น้องครับผมครับ มาพบพ่อนะครับผมครับเอ่อ อีกอย่างไรพี่น้องครับมิตร มิตรไมตรีนะครับผมครับ มีความฮักแพงหล่ะกะทั้งนี้เพิ่นต้อนรับอบอุ่นหลายพี่น้องครับทั้งคนลาวเฮานะครับทั้งเมืองลาวทั้งนี้นะครับผมครับ มีน้ำใจมีไมตรีดีมากเลยนะครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังพี่น้องครับผมครับมาครั้งนี้นะพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับครับมื้อนี้ก็เลยเป็นการทักทายไลฟ์สดนะครับแจ้งข่าวแอสแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับเนาะ ที่ถามหานะครับผมครับบ่เห็นลงคลิปเพิ่นว่า <laughs> ไปจังไดมาจังไดนะครับเลยขออนุญาตนะครับผมครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองลาวนะครับผมครับ ก็เลยบ่ได้แจ้งครับอ่าแฟนคลับเฮานะครับเนาะ เบิ่งไปนะครับบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องครับผมครับมื้อนี้กำลังจะมาไหลมองนะครับพี่น้องครับผม สำหรับการไหลมองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมครับที่พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเพิ่นจะเอ็ดเป็นประจำพี่น้องครับทั้งได้กินแน่ทั้งหารายได้แน่เนาะครับเนาะ มื้อนี้นี่ถือว่าหมานบ่ครับอ้ายมื้อนี้เฮา ถือว่าหมานเนาะ อืมนี่ครับพี่น้องครับผม ยังกินไล่กันเล่นแล้วง่ายเด้อพี่น้องครับป่าอยู่นี่พุ่นนะ จังว่าพี่น้องฟังนะครับครับป่าอยู่น้ำโขงเป็นป่าผมว่าเป็นป่าที่แซ่บที่สุดพี่น้องครับผมครับเพราะว่ามันจะมีความแซ่บความมันนะพี่น้องครับป่าแต่ละหม่องแต่ละบอนบ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าผมได้กินป่าอยู่นี่เลยโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องครับผู้ใดมีโอกาสนะพี่น้องครับมาทางบึงกาฬทางหรือว่าเที่ยวทางลาวก็มาลองเบิ่งพี่น้องครับป่าน้ำโขงของแท้ทางนี้นะครับผมครับ วันนี้ไปบ่ครับเอามันๆเด้อครับเด้อ เอาโซกๆมันๆพี่น้องครับเพิ่นจะไปไหลนะครับผมครับให้อ้ายเพิ่นไปก่อนพี่น้องครับครับเฮาก็จังสิไปของเฮาเลยอีกลำสุดท้ายเนาะเนาะ นี่ครับพี่น้องครับวิธีการไหลมองเพิ่นนะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนักล่า อ่า นักล่าอย่างไรนะครับเนี่ยนักล่าค่าเที่ยวนะครับผมครับสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีทั้งร้อยเจ็ดท่านด้วยนะครับผมครับที่รับชมอยู่นะครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้ พาพี่พาน้องมา อยู่ที่แขวงบุรีคำไซนะครับผมครับ เห็นนกสนาพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมสำหรับมองนะครับครับที่เพิ่นอ่าเอามาเนี่ยไว้ก็จะเป็นมองส่วนมากก็เป็นมองไงกับประมาณหกเจ็ดเส้นนะครับผมครับเนี่ยอืมโอ้นี่ครับพี่น้องอันนี้มองจากเส้นครับไอ้ตัวนี้เจ็ดบ่
เจ็ดสิบหก
อืมเบิ่งป่าเบิ่งอย่างเพิ่นก็ถือว่าตัวใหญ่พี่น้องครับเนี่ย
โอ้เป็นคนกะ
โอ้เบาเบาบูอันนี้เพิ่นต้องขึ้นไปพุ่นบ่ครับผมขึ้นกลางๆ
กลางๆรับไปใส่อันตรงนั้น
โอ้มันจะมีม่องเนาะ
นั่นแหละ
โอ
คือไก่ละกะคล้อง
้ โอ้มันจะมีหม่องนะครับผมครับผมเพื่อเป็นหม่องเป็นหม่องอันนั้นไปก็ได้ป่ะครับครับพี่น้องเพิ่นมาหลายๆคนเขาก็จะเข้าคิวกันนะครับผมครับผมเป็นรอบเป็นรอบไปนะมึงเนาะนี่ครับพี่น้องครับผมครับอันนี้คือฝั่งลาวพี่น้องครับครับที่เขาเห็นทางเขาเห็นอีกฝั่งนึงมันคือฝั่งไทยพี่น้องครับผมครับจะแตกต่างกันนะครับเนาะทางพุ่นทางเขานี่เพิ่นจะเอ็ดเป็นอหย่างไรครับผมครับเอ็ดเป็นตะฟังนะครับผมครับนี่พี่น้องสร้างตะฟังขึ้นพี่น้องครับผมทางพุ่นกันเจือนเนาะแต่ทางลาวเขาเนี่ยบ่ย่านเจือนเนาะเพิ่นทางนี้เพิ่นจะบ่ค่อยได้เอ็ดนะครับผมครับอาจจะในเรื่องของงบประมาณน้ำแน่พี่น้องครับครับแต่ว่าเพิ่นก็อยู่กันแบบจังซี่แหละครับวิธีแบบบ้านเฮานะครับเนาะวิธีทางพี่เพิ่นก็อีกแบบนึงนะครับพี่น้องครับผมนี่จากสารคามแล้วบ่ <laughs> บ่ได้หนีนะครับผมครับกะจะกลับคือเก่านะครับครับพอดีมากับพี่น้องนะครับผมครับเพิ่นอ่าให้มาอ่าเที่ยวฟังลาวนะครับพี่น้องครับผมครับกลับมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผู้ใดอยากเบิ่งนะครับผมครับวิถีชีวิตของทางเมืองลาวพี่น้องครับที่หาชมบ่ได้จากทางเมืองไทยนะพี่น้องครับผมวัฒนธรรมเก่าๆพี่น้องครับผมครับก็เลยได้อ่ามาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องครับผมครับจากติดตามนักวิดีโอกันอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่เอ่อวันที่สามพี่น้องครับครับที่ผมได้มานะพี่น้องเนาะมาตั้งแต่วันศุกร์พี่น้องครับผมครับกสิกลับกสิกลับวันวันจันทร์พี่น้องครับผมวันจันทร์ก็กลับพี่น้องครับด่านเปิดนะครับผมเอาพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมครับทักทายไลฟ์สดกันพี่น้องครับฝากข่าวฝากข้าวนะครับฝากต้อนพี่ฝากต้อนน้องนะครับสำหรับภาพบรรยากาศอยู่ทางอ่าฝั่งลาวเฮาเนาะจากติดตามทางวิดีโอเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปหน้าคลิปในพี่น้องครับสำหรับการมาเที่ยวฝั่งลาวพี่น้องครับจะมีอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งหันจากติดตามกันเนาะเอาเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้สำนี้พี่น้องครับ